PA DIY เรียนรู้ด้วยการลงมือทำกลับสวัสดีครับ ครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับวันนี้เราก็มีประสบการณ์ งานซ่อมมาแชร์เช่นเคยครับ ครับเจ้า วันนี้ก็เป็นคิวของเครื่องดูดฝุ่นตัวเล็กตัวนี้ฮะ ยี่ห้อ OTTO นะฮะ เพื่อนบ้านส่งมา ให้ช่วยเช็คให้หน่อยแต่น่าจะมีรอยแกะมาแล้วฮะเนี่ย รอยง้างๆนะฮะแสดงว่าแกะมาแล้วแหละ เห็นบอกว่ามันไม่ติด หรือมีอาการติดติดดับดับประมาณนั่นแหละฮะ เดี๋ยวลองแกะดูด้านในนะฮะว่า มีอาการยังไงนะฮะ OTTO ยี่ห้อ OTTO มันมีด้ามนะฮะตรงนี้ต่อเข้าแล้วก็เป็นที่ ถือสำหรับดูด ใช้ไฟ220นะครับเสียบเข้า ข้างในคงต้องมีมอเตอร์แหละฮะโอเคฮะแกะดูฮะ นะตัวนี้มีที่กรอง ฮะ เดี๋ยวดูด้านในกันฮะ จุ๊บจุ๊บ กรองอากาศ กรองฝุ่นนะฮะ ข้างในเป็นยังไงเอ่ย ขอชมหน่อย สวิตช์ ฮะก็ มาดูชิ้นส่วนภายในนะฮะ ก็มีสายไฟเข้ามาหนึ่งเส้นตัวนี้ นะตัวนี้มีสายไฟเข้ามา นี่แสดงว่ารอย เพื่อนบ้านซ่อมมาแล้วฮะใช้เทปพันสายไฟพันนี่แสดงมีการตรวจซ่อมมาแล้ว เพราะปกติถ้าเป็นของ original เขาจะเข้าหางปลานะฮะ แล้วก็มี capacitor คร่อมอยู่ตัวหนึ่ง นะฮะตัวนี้ค่าเท่าไหร่เอ่ย 0.2 ฮะ 0.2 ไมโคร ทีนี้ว่าอาการติดติดดับดับมันอาจจะเกิดจากตัว แปลงถ่านก็ได้นะฮะ หรือไม่ก็เป็นที่ระบบสายไฟ หรือสวิตช์นะฮะก็เป็นได้ทั้งหมด ทีนี้เดี๋ยวเราคงต้องมาไล่ เช็คเป็นทีละตัวไป เดี๋ยวเราเริ่มจากสายไฟก่อนเลยฮะ เพราะบางทีสายไฟมันขาดในอย่างเงี้ยฮะมันก็มีโอกาสได้ฮะที่มันจะแสดงอาการติดๆดับๆลองดูนะฮะ มีอาการไหมดีนะฮะอีกขั้วหนึ่งนะฮะ โอเคสายไฟดีฮะไม่มีปัญหา ก็ตัดปัญหาไปได้เลยนะฮะเรื่องสายไฟ แกะออกก่อนก็ได้ฮะเดี๋ยวค่อยประกอบใหม่ เดี๋ยวใช้สายท่อหดหุ้มดีๆ ทีนี้เราก็ต้องไล่ตามสายไฟไปเลยครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่ฮะสายไฟเข้าผ่านอะไรไปบ้าง ตอนนี้จะมาผ่านสวิตช์ฮะ คราวนี้เราต้องเช็คสวิตช์ฮะ เอาสายไฟอะมิเตอร์มาจับฝั่งนี้ แล้วก็ จับอีกฝั่งหนึ่งของสวิตช์นะฮะ เดี๋ยวดูการทำงานของสวิตช์ นะฮะ ไม่รู้ว่าสวิตช์อาจจะมีปัญหานะฮะ เมื่อกี้ดังอยู่ตอนนี้ไม่ดังละ นี่ฮะ อ๋อนี่เปิด ปิด เปิด ปิด เปิด ปิด เปิด ปิดโอเคฮะสวิตช์ไม่มีปัญหา ทำงานได้ปกติ ทีนี้ก็เป็นเรื่องของมอเตอร์แหละฮะ เพราะสวิตช์ก็ไม่มีปัญหาอะไร นี่ฮะ คราวนี้ผมจะไล่ฝั่งนี้นะฮะยาวไปจนถึงตัวขดลวดจนถึงแปรงถ่านนะฮะ เพื่อไล่ดูว่าเส้น ไฟตัวนี้นะฮะมันจะวิ่งผ่านเข้าไปที่ขดลวดตัวฟินคอยด้านหนึ่งนะฮะแล้วก็มาเข้าที่แปรงถ่านฝั่งนี้ เนี่ยฮะ ประมาณ 4-5 โอห์ม นะฮะฝั่งนี้ปกติฮะไม่มีปัญหาอะไร ทีนี้เรามาไล่ดูอีกฝั่งหนึ่ง นะฮะ ถอดมอเตอร์ออกมาก่อน อีกฝั่งหนึ่งของสายไฟ สมมุติว่าฝั่งเมื่อกี้เป็นลายฝั่งนี้ก็จะเป็น neutral นะฮะก็จะวิ่งผ่านมันในเส้นสีขาวเนี่ยฮะ ก็มาเข้าที่ขดลวดเหมือนกันแล้วก็พันพันพันแล้วก็มาออกที่ตัวแปรงถ่านตัวนี้ ฮะได้ 3.7 เท่าไหร่ฮะดูโอห์มนะฮะว่าต้องเท่ากันนะฮะ เดี๋ยวเสียงดังนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราดูที่โอห์มนะฮะดูที่ความต้านทานว่าได้เท่าไหร่ ประมาณ4โอห์มฮะ 4.2 โอห์มเดี๋ยวดูฝั่งนี้นะฮะ ดูความต้านทานว่าได้เท่าไหร่ใกล้เคียงกันไหม ฝั่งนี้ โอห์มของความต้านทานของขดลวดเนี่ยต้องเท่ากันนะฮะสองข้างหรือใกล้เคียงกันมากที่สุด ฮะ 4.1 4.2 ใกล้เคียงฮะนั่นแสดงว่าขดลวดก็ไม่ได้มีปัญหา ทีนี้เราก็ต้องมาโฟกัสกันที่ตัวมอเตอร์แล้วล่ะฮะ มีปัญหาอะไรทำไมถึงติดติดดับดับ แปรงถ่านหมดหรือเปล่า ปึ๊บเดี๋ยวถอดตัวนี้ลง ตัวนี้ครอบอยู่งี้นะฮะ ถอดออกก่อน คราวนี้มาดูตัวแปรงถ่านกัน อาจจะแปรงถ่านอาจจะหมดนะฮะ สายนี้เขาล็อกอยู่กับตัว เส้นลวดทองแดงเนี่ยฮะค่อนข้างสั้นฮะ ถ้าเราจะรื้อลักษณะ ถอดตัวซองถ่านออกมา โดยกดที่สลักตัวนี้ก็ทำได้ฮะนะฮะ แล้วก็ดึงซองถ่านตัวนี้ออกมาแต่ว่าสายไฟเนี่ยมันจะล้างเราต้องแกะชุดนี้ออกชุดนี้ออก แล้วก็ถอด ตัวแปรงถ่านออกฮะ กดสลัก แปรงถ่านยังเหลือนะเนี่ย ยาวปื๊ดเลยฮะฝั่งนี้ ดูอีกด้านหนึ่งฮะ เดี๋ยวแกะดูฮะอยากรู้ต้องแกะดูฮะ นี่ฮะ แปรงถ่านตัวนี้ก็ยังดีฮะ อ้าว แล้วเกิดจากสาเหตุอันใดเล่า ทุนมีปัญหาหรือเปล่า เดี๋ยวผมจะใส่แปรงถ่านแล้วก็ลองวัดความต้านทานรวม ว่าเวลามันผ่านซี่ทุ่นไปแล้วจะได้เท่าไหร่นะฮะ ผมจะลองหมุนใบพัดให้สัมผัสในแต่ละซี่ทุ่นดูนะฮะ ไม่มีปัญหานะฮะ โอเคครับเพื่อน ผมก็พยายามไล่หาสาเหตุนะครับไล่เช็ค แต่ละตัวละ ในตัวมอเตอร์ ในตัวทุ่นในตัว ฟินคอย สวิตช์ ก็ปกติฮะ ดังนั้นเนี่ยผมก็ต้องกลับมาดูใหม่ ในส่วนของสายไฟ นะฮะ เพราะว่าผมสังหรณ์ใจว่าสายไฟมันอาจจะขาดใน แต่เมื่อกี้เราเช็คดี นะฮะเดี๋ยวเราลองมาเช็คใหม่ฮะ เริ่มจากสายสีน้ำเงินนะฮะ ให้เพื่อน เช็คแล้วก็ลองหักสายดูฮะลองโยกสายหักสายดูฮะ เพราะบางทีมันขาดแล้วตอนที่เราเช็คเนี่ยมันอยู่ในสถานะที่ต่ออยู่ฮะมันทำให้เวลาที่เราเช็คเนี่ยเราหลงทาง นะฮะเราต้องลองโยกสายดูฮะเพราะบางทีมันขาดในพอเราโยกเนี่ยมันจะ มีอาการให้เราเห็นลองดูสายน้ำเงินก่อนนะฮะ เราลองหักสายนะฮะ เราลองฟังเสียงไปเรื่อยๆฮะ ถ้าเสียงต่อเนื่องไม่ขาดนะครับก็ยังดีนะฮะ โอเคครับเส้นนี้ดีฮะ คราวนี้เราลองสีแดงดูบ้างสีน้ำตาลดูบ้างฮะ เนี่ย เช็คคราวนี้ไม่ดังแล้วเนี่ย เห็นไหมฮะ เนี่ยดังอย่างเงี้ย แสดงว่ามีอาการผิดปกติฮะ มันดังบ้างไม่ดังบ้างนี่ฮะ นี่ เห็นไหมฮะ เนี่ยไม่ดังเนี่ยดัง เนี่ยอาการติดติดดับดับก็เกิดจากสาเหตุนี้แหละฮะ นี่ ปัญหาน่าจะอยู่ที่บริเวณ ส่วนนี้แหละฮะเนี่ย แต่มันไม่มีรอยหักรอยอะไรให้เราเห็นนะฮะเนี่ย แต่มันขาดในฮะอาการอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราจะ แตะดูนะฮะ นี่ เราลองงอสายดูนะฮะ เนี่ยไม่ดังละ เห็นไหมฮะ เนี่ย น่าจะอยู่ที่บริเวณ แถวนี้แหละฮะ นี่ไม่ดังละ นี่ นี่ฮะ ผมงอขึ้นไม่ดังผมกดลงฮะ ดังเห็นไหมฮะงอขึ้นไม่ดังกดลง ดังงอขึ้นไม่ดัง กดลงดัง เนี่ยผมจะตัดตรงนี้ทิ้ง นี่ฮะตำแหน่งนี้นะฮะ เดี๋ยวจะตัดทิ้งไป โอเคนะครับเราตัดสายไฟชุดนี้ออก นี่ฮะตำแหน่งที่มีปัญหา อ่ะเดี๋ยวเรามาลองเช็คกันดูใหม่นะฮะ ว่าอาการติดๆดับๆจะหายไปไหม เมื่อกี้มันมีปัญหาเส้นสีแดงนะฮะ อ่ะลองดู เส้นสีน้ำเงินเส้นสีแดงคือขั้วนี้นะฮะ เห็นไหมฮะ คราวนี้ไม่มีละ ต่อได้ดีแล้วฮะเนี่ย เดี๋ยวเราลองประกอบเข้าดูฮะ ตัวนี้ผมใส่2ชั้นเลยนะฮะ เพราะตำแหน่งมันอยู่ใกล้กันฮะ เขียนนะฮะอีกฝั่งหนึ่งก็ทำเช่นกันฮะ โอเคครับเพื่อน เราต่อไฟเสร็จแล้ว ก็เดี๋ยวเราประกอบกลับฮะ จะได้ลองกัน ว่ามันจะ work ไหม โอเคครับเมื่อเราเก็บสายไฟเรียบร้อยแล้วก็ประกอบเครื่องกลับได้เลยฮะ โอเคครับเพื่อนก็ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราลอง test ดูนะฮะ เดี๋ยวลองดูด เศษพวกนี้ดูนะฮะ ขึ้นไหม โอเคฮะใช้ได้ฮะ ครับก็PA DIY เรียนรู้ด้วยการลงมือทำก็ขอจบคลิปการนำเสนอการแก้ไขปัญหา เจ้าเครื่องดูดฝุ่นตัวเล็กตัวนี้นะครับ OTTO มาในอาการ ติดติดดับดับๆนะฮะเนื่องจากสาเหตุสายขาดในนะฮะ ไว้แต่เพียงเท่านี้ก็หวังว่าคลิปจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับคุณพ่อบ้านแม่บ้าน ที่มีปัญหาลักษณะคล้ายๆกันได้ลองนำไปปรับแก้ปรับใช้ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมมาจนจบขอบคุณครับสวัสดีครับ
ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆ ขอบคุณครับ